เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของ Chubbsafes นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราบอกกันไปแล้วว่าเรามีด้วยกันถึง ห้า แบรนด์เลยนะคะ ในบูธของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นโซนๆไปนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกดูกันแบบง่ายๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Chubbsafes ในวันนี้เนี่ยเรามีรุ่นอะไรมากันบ้าง จากที่สังเกตเห็นเลยก็คือโอ้โหมีหลากหลายขนาดมากๆนะคะ เริ่มต้นแต่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะคะ มีทั้งรูปแบบของการเป็นแบบรุ่นหมุนมือแบบนี้นะคะ มีหลากหลายไซส์เลยนะคะด้านนี้ก็ใช่เหมือนกันนี่นะคะ ก็เป็นของทาง Chubbsafes เหมือนกันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการเป็นแบบรูปแบบดิจิตอลอ่าก็จะเป็นด้านในตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นเยอะมากแอบเห็นป้ายก็คือแบบลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายขนาดเลยค่ะ ใครที่แบบสนใจอยากจะได้ไซส์ไหนเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลย มาพูดคุยกับพี่เซลล์กันได้นะคะ นี่แบบนี้ก็เป็นหมุนมือเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเหมาะคนที่ต้องการแบบตู้ใหญ่ๆหน่อยอ่ะใหญ่แบบนี้เราก็มีเหมือนกันนะคะ ใครที่แบบอยากจะหาตู้เซฟอยู่นอกเหนือจากการเอาไปใส่ในเรื่องของแบบทรัพย์สินละอยากอาจจะเป็นเรื่องเอกสารก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ก็สามารถแวะมาดูกันได้ อันนี้คือโซนแรกของเรานะคะ กับ Chubbsafes นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าค่ะ